ดีจ้า ช่องแม่เพียวชาแนลจ้า มื้อนี้ให้แม่เพียวสิเลี้ยงงัวเด้อมื้อนี้เด้อมาเบิ่งงัวอีกแล้วค่ะนี่ เบิ่งงัวหลายขนาดเลยฟ้า มาเบิ่งงัวมาเบิ่งงัว มาเบิ่งงัวค่ะ งัวขนาดเลยงัวเบิ่งนี่ท่านผู้ชมเบิ่งนี่กำลังย่างมาค่ะ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ งัวกำลังเดินมาค่ะเบิ่งนี่ งัวเป็นสิบเป็นซาวนะคะนี่ งัวบ้านไหนเนาะบ้านนี้มันอยู่เขตบ้านใดนี่พี่ กึ่งโชคอำนวยกึ่งหนองแซงเนาะ กึ่งนะคะกึ่งอีโชคอำนวยกึ่งหนองแซงนะคะนี่ เบิ่งนี่ฟ้า ย่านแต่รถเด้อย่านแต่รถเด้อ รถแล่นไวค่ะรถช่วงนี้รถเอ เข้ามาแต่เที่ยวงานไหลเรือไฟนะคะนี่ รถอยากหลายจังหน่อยค่ะ เบิ่งนี่ กินหญ้าแบบสบายใจเลย เขาก็ไปทางนี้เนาะพี่เนาะ ไปทางนี้นี่เนาะ โอ้ยออกถนนแล้วออกถนนแล้ว ออกถนนแล้ว นี่นะคะเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งกับแม่เพียวเด้อนี่ กำลังต้อนเมือค่ะท่านผู้ชม จักสิเมือซอยนี้หรือเมือซอยนี้ก็แม่เพียวก็ยังบ่รู้เลย เส้นนี้ก็เส้นเอ มาแต่นครพนมนะคะ บ่ได้ย่านรถเลยค่ะบ่ได้ย่านรถเลย บ่ได้ย่านรถเลยค่ะเบิ่งนี่มาหาแม่เพียวเฉยเลยตัวน้อยนี่ บ่ได้ย่านรถเลย ย่างดุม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 มาเลยเด้อนี่เด้อ บ่ได้ย่างรถเลยย่านรถเลยเด้อ อ๋อตะบังจะเบิ่งบามันน้อยหะละ <laughs> หะละหะละ บามันน้อยหะละนี่นี่ โอ้ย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  บ่ได้ย่านเฮาเลย โอ้ยเบิ่งงัวนี่เบิ่งงัวนี่ เบิ่งงัวนี่ค่ะเบิ่งงัวนี่ค่ะ เบิ่งงัวนี่ค่ะ
จักเจ้ายาย
เขายังบ่เท่าเลย โอ้เบิ่งงัวนี่ เจ้าเดียวบ่นี่ ฮะ
ของเจ้า
ปอ เดี๋ยวอยู่บ้านใส่นี่ อยู่บ้านน้องแซงบ่หรือว่า ฮะ
ดอนกลาง
ดอนกลางฮะพูน อ้าวนี่ ของสิตะมูนี่ ฮะอ๋อ ว้ายตัวนี้อันยังนี้ตัวนี้อันยังนี้ตัวนี้สิออก YouTube คือกันนี่ก็เด้ สิออก YouTube
อันนี้ก็จะออกลูกคือกันอันนี้ก็ดี
สิออก YouTube คือกันเลี้ยงงัวเนาะพ่นเนาะ อ๋อบ่ย่านหัดรถเนาะตัวหันละ บ่ได้ย่านรถเลยเดี๋ยวหนูย่างไป
บ่ย่านรถดอกมันเต็มละ
จ้า ตัวนี้เด้อ ป้า ไปไล่มาแน่ไล่มาแน่คืออืดแท้ตัวนั้นหัน บ่ได้ย่านรถเลยเนาะ มีจักโตนี่30กว่า โอ้ มีแต่พันอันนั้นเนาะพันบามันเลยเนาะบามันแดงเลยได้นี่ เบิ่งนี่ ปล่อยแต่เช้าพอเลยบ่ปล่อยนี่
หาตะปอย
บางบ่ายนี่เด้อ
ว่าง ไว้สองนี่แหละ
โอ้มาไปปล่อย
ก็จะมาครับนะหาตะปอยคัดปอยแต่เช้าโอ้ยเอาเมื่อฮ้อนเฮือแล้วป่ะ
โอ้อันนี้ก็จนอันนั้นเนาะเลี้ยงจนเมื่อยเนาะนี่โอ้ยจนเมื่อยตะบาบ อยากกินน้ำก็ไปจักเนาะปองเป่าขนาดเลย
ไปลงลุยน้ำได้น่ะ
เออ
ลุยมาตลอด เห็นน้ำอยู่ใส่ลุยตลอด
<laughs> ฮ้อนเด้30เท่าใดนี่
จักกันเด้อคอยจะไปนะ
เกือบ40พอแล้วเนาะ เบิ่งค่ะนี่ปอลายขนาดเลยค่ะ เป็นวัวของบ้านดอนกลางเฮานะคะนี่ ดอนกลางเฮานี่ละ ป้าเบิ่งหน้าเขาอีกเบิ่งนี่ <laughs> เป็นวัวของเจ้าบ้านดอนกลางเฮานะคะนี่ ล้างเพิ่นเลี้ยงไปนำทางไปเรื่อยๆค่ะเจ้านี่ลายขนาดเลยงัวเกือบ40ตัวนะคะแม่เพียวก็บ่ได้นับเด้อแต่รู้ว่าเยอะมากๆเยอะมากๆเลยค่ะ เกือบ40ตัว เยอะมากๆเลยค่ะคนเลี้ยงมี2คนค่ะมาปล่อยช่วงบ่ายนะคะเพิ่นปล่อยนะมาย่างมาย่างมา แล้วก็มีน้องนะคะมีน้องไอ้มาเลี้ยงช่วยค่ะนี่ น้องอะไรเนาะนี่ มันมีน้องเนี่ยมาเลี้ยงช่วยนะคะเบิ่งนี่ มา เพิ่นเลี้ยงกินอีหญ้าหิมถนนนะคะ โอ้ยงัว สุดยอดเอ้าขึ้นถนนแล้วตัวนั้น สุดยอดเลยงัวสุดยอดงัวเลยจ้าสุดยอดเลย อลังการเลยงัว รถกระลาย มาเลี้ยงงัวด้วยกันนะคะมาเบิ่งงัวเด้อ แม่เพียวย่างนำทาง อันนี้ก็เส้นนั้นนะคะนี่ เส้นไปกุสมานนะคะ เบิ่งรถวิ่งหันซิ่งขนาดเลย เส้นไปกุสมานนะคะนี่ เส้นนี้นะ นี่ค่ะนี่ก็คนเลี้ยงวัวนะคะ เบิ่งนี่ใส่ตัวน้อยเด้อ โอ้ พันธุ์นั้นเลยเนาะ
บราห์มัน
บราห์มันหรือบีดกับบ่จัก
บราห์มันบราห์มัน
ฮะ คือหูเฮ็ดสั้นๆ ตัวหันแต่มันคือลิลลี่เขาเนาะตัวหันเนาะ เออเบิ่งในโฮมโตกันเลยงามขนาด แล้วถ้าให้ย่างมันรวมกัน มาเลี้ยงงัวเด้อ
ไปกินนมแม่
เออหันระเบิดตัวตะเพงเอาน่ารักเอา เมื่อยระเบิดย่างไก่เนาะ
เมื่อยมันก็กินเมื่อยมันก็กินนมแม่
โอ้ตัวหันก็ดิ งามงาม มันบ่แม่นงัวลาดแล้วเด่นเนาะพี่เนาะ
เป็นงัวกา
ตัวนั้นจะออกแล้วเนี่ยเดินจะไม่ไหวแล้วตัวนั้นนะเนาะ ตัวหัน บ่ไหวแล้วย่างหัน
เออเมื่อมันออกเลยดิ
ตัวน้อยนี่ละตัวน้อยนี่ละ โอ้ ขนาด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  คนกะซี เอามาแต่ดอนกลางแล้วก็มาหิมถนนนี่แหละค่ะจนฮอดปีน้องแซงพุ่นเลยเนาะพี่เนาะ
ถึงเด้อ
ฮอดบ่ เออ
ฮอดยังไปบ่ฮอดเด้อ
นี่ค่ะ เดี๋ยวสิจบแล้วแป๊บนึง นี่แหละค่ะ เพิ่นก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆตามทางนี่แหละค่ะแล้วเพิ่นสิเลี้ยงแต่ฟากเดียวฟากนี้นะคะฟากเส้นตัวนี้นะคะ ฟากพุ่นเพิ่นไม่ได้ข้ามไปค่ะ อันตรายรถหลาย <laughs> ยอกเบาะตะกี้นี่ <laughs> อยากยอกเนาะ ยอกไปยอกเจ็บได้ป่ะนี่
ไปเรื่อย
เออ บนเลขหัดอันนั้นบ่ย่านหัดรถ แน่นอน ยอมเลย นี่นะคะ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ยเบิ่งนี่ งัวลายขนาดค่ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยงัว คนก็ยืนอยู่ริมถนนนะคะ เฝ้างัวย่านเลย ย่านงัวเพิ่นออกถนนค่ะ แม่เพียวก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะเมื่อนี้มาเลี้ยงงัวริมถนนค่ะ งัวหลายขนาด ประมาณ 40 ตัวนะคะ คุณจะขึ้นถนนแล้วค่ะ แม่เพียวขอจบแค่นี้เด้อ